นี่วันนี้ผมพามาดูบ้านหนึ่งหลังครับ อยู่ตรงนี้เลยด้านหลังผมนี่เลยนะครับ เป็นพุ่มไม้สูงๆเนี่ยนะตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโอ้ยรถเยอะมากเลยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนสามแยกแบบนี้เลยนะครับ ตรงบ้านหลังนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ไปตำบลดอนเจดีของอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญนะครับ ห่างจากดอนเจดียุทธหัตถีเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลนะครับเนี่ย ไปเนี่ย ซ้ายขวานี่หมู่บ้านทั้งนั้นเลยนะครับ แปลงเนี้ยมันอยู่กลางใจกลางหมู่บ้านเลยนี่นะนะครับ เหมาะกับการค้าขายมาก แต่ก่อนเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ทำการค้าขายอยู่ แต่ตอนนี้ท่านอายุตั้ง เจ็ดสิบแปดสิบกันแล้วนะครับเขาไม่สามารถค้าขายกันแล้วเราไปดูตรงนี้กัน นี่ เพื่อนบ้านเต็มหมดเลยทั้งนั้นเลยนะครับนี่รถมาเร็วมาก นะครับ เข้าไปข้างในนี่ก็มีเพื่อนบ้านนะเต็มหมดเลยนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นไร่อ้อย อ่านี่เลย แปลงนี้เลยที่ผมจะทำการขายนะครับนี่ อ่า ตอนนี้ผมเดินพามาดู ท้ายแปลงที่ดินอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยท้ายแปลงที่ดิน วาดขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ เนี่ยคือด้านขวามือติดทางหนึ่งแถบนะครับ นี่ ข้างๆเพื่อนบ้าน เขาก็มี ค้าขายแบบนี้ด้วยนะนะครับนี่ อ่าค้าขายอย่างนี้เลย ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดู ด้านหน้าแปลงที่ดินกันนะครับไปไปตรงนั้นกันครับไปนี่หลังนี้เลย นี่เมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงนู้นครับนี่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 ร้านค้านู่นครับ นี่บ้านหลังนี้ที่ผมจะทำการขายนี่ครับนี่ ตรงนี้เขามีที่หยอดเหรียญ หยอดน้ำครับหยอดน้ำอ่าหยอดน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้อยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยนะ ทางเส้นนี้ ห่างจากเทศบาลตำบลหนองสาหร่ายเนี่ยนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเอง ตรงนั้นน่ะจะมีเทศบาล มีโรงเรียน แล้วก็มีอนามัยนะครับ อยู่เรียงกันเลย ส่วนทางเข้าบ้านของหลังนี้นะครับ เข้าตรงนี้อ่าเนี่ยทางเข้าบ้านเลย ก่อนจะเข้าบ้านเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านเต็มหมดเลยเนี่ยครับ เพื่อนบ้านทั้งนั้นเลยนะนี่นี่ เพื่อนบ้านเต็มเลยหมู่บ้านใหญ่ครับหมู่บ้านใหญ่หน้ากว้างของแปลงที่ดินเนี่ยนะ นี่ครับบ้านหลังนี้เลยนี่ ไปทางนู้นก็ได้ไปทางนี้ออกไปอำเภอพนมทวนประมาณ สี่ห้า กิโลนะครับ ส่วนแปลงนี้ที่ผมจะถ่ายเนี่ยครับอยู่ตรงนี้เลยหน้ากว้างเนี่ยจากเสาไฟฟ้าเนี่ยครับ จากเสาเนี่ยนะจากเสาไฟเนี่ยครับไฟไหลทางเนี่ยนะ ตามทางไว้เนี่ยไปกอดโค้งตรงนั้นน่ะหน้ากว้างประมาณยี่สิบซ้ายขวาเนี่ยก็ประมาณสิบเก้านะครับสิบเก้าเมตร เดี๋ยวเราเข้าไปดู ภายในแปลงที่ดินกันนะครับ แปลงนี้ขายอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ราคาเข้ามาพูดคุยกับเจ้าของได้เลย บ้านค่อนข้างจะมีอายุหลายปีหน่อยนะครับ นี่เราต้องมาปรับปรุงนี่ครับนี่ ข้างหน้าบ้านเนี่ยเขาก็จะปลูกเป็นพวก ผักสวนครัวไว้ในกระถางเพราะพื้นที่มันแค่หนึ่งงานสามสิบตารางวาเองนะครับไม่กว้างมากนี่ขอบเขตเขาก็อยู่ตรงเสาไฟฟ้าเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ย เขาก็จะแบ่งเขตชัดเจนกับเพื่อนบ้านนะครับถ้าเรามองไปอย่างเงี้ย ถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านเนี่ยนะทางเนี้ยมันจะอยู่ซ้ายมือติดกับเพื่อนบ้านแบบนี้เลยข้างหลังก็จะเป็นที่โล่งที่ผมให้ดูนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันนะครับนี่ ไป พอเข้ามาแล้วเขาจะเป็นพื้นปูนโล่งๆแบบนี้นะครับเทปูนแบบนี้โล่งๆเลยนี่ทางทางนั้นเลยนะครับที่เห็นขาวๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี่ครับ ผมเข้ามาบริเวณภายในบ้านแล้วนะ นี่ นะครับ อ่าเนี่ยครับ นี่ทางไปดอนเจดีย์ตรงนั้นเขาก็จะมีร้านค้าอยู่ตรงนั้นนะครับเนี่ย นี่นะครับร้านค้า เนี่ยจะมีร้านค้าอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาขายลูกชิ้น นี่บริเวณข้างบ้าน เข้าไปดูในบ้านอีกนิดนึงครับป่ะ บ้านเขาเนี่ยจะมีสามห้องนะครับตรงนี้จะมีสองห้อง นี่ไง มีสองห้องมีสองประตูเปิดนะครับ อ่าข้างบนเนี่ยเป็นไม้ นี่ห้องหนึ่งทางซ้ายมือนะครับนี่ ทางซ้ายมือก็จะมีห้องหนึ่งแบบนี้นะครับข้างในนี่ก็จะเป็นห้องครัว ต้องมาตกแต่งปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น สนใจก็มันเป็นทำเลค้าขายครับเพราะปกติแล้วอ่ะบ้านหลังนี้นะครับเขาเอาเป็นที่ ขายก๋วยเตี๋ยวเมื่อสมัยก่อนเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วอ่ะนะครับเนี่ยเจ้าของบ้านท่านก็นั่งอยู่เนี่ยนะอ่าสองคนเนี่ยครับ อากงกับอาม่าเนี่ยนะนั่งอยู่นี่นะครับ อ่าก็ประมาณนี้เลยสนใจก็สอบถามผมเพิ่มเติมเข้ามานะครับเกี่ยวกับรายละเอียดบ้านหลังนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ โอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ